ป้ารายงานลุงจิมเลยค่ะ โอเคค่ะทุกคนนะคะ หน้าปกเต็มที่นะ
นะคะ
หน้าปกเต็มที่ ลายได้หมดเลยนะ ก็กดจิ้ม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 เรียบร้อยหมดเลยนะเนี่ย
เสร็จหมดเลยครับ แถวนี้ล้มหมดเลย
จัดไปอย่าได้เสีย หน้าผากเถิกแล้วข้างล่างเถิกหรือเปล่าครับเอามามุดดูสิจ๊ะ
อ้าว
ยากอะไรล่ะ
อ้าว
เอออยากรู้มุดดู โอ้
อย่าเอาช่วงล่างมาแข่งกันนะ
ถามเฉยๆจะรู้ได้ไงอายตอบมามุดเลย มามุดเลย จัดไปอย่าให้เสีย
อ้าวของขึ้นแล้วป้าวันนี้
สะใจมากต่อ
เลิกซ่อนแล้วเหรอเนี่ย ซ่อนทานแอดมินป้า แอดมินลุงไวมากนะคะ ไวมากเลย
ซ่อนเรียบร้อย
ซ่อนเรียบร้อยว่า
อ้าว
มันอยู่ติ
เขาจะมามุดดูข้างบนเถอะข้างล่างเถอะหรือเปล่าแล้วก็เจอบาทาลุงก็เรียบร้อยเลยไม่ได้มุดแต่พี่น้องเอ้ยหูดังแมบหมด
หมูดังแหม่แปลว่าหยังป้า
ญาติเจ้าหูดังแมบไปส่งไปดวงจันทร์ซะก่อนเด้อ
หมูดังแหม่แปลว่าหยังนะ
ลุงจากโหหูดังแมบตื้อ
ตื้อเออ
เนาะสร้างวาเนี่ย
อย่าปลูกดังมันเลย
พี่ฝ้ายจัดไปก่อนนะไม่ทันได้ส่งไปดวงจันทร์เลยพี่ฝ้ายส่งไปดาวอังคารเลย
อย่างมารุมอย่างกัน
ช่องลุงนี่ก็คุยสนุกดีเหมือนกันนะเนี่ยมากันเยอะ
ฮะ
ทำอะไรกันครับ
ฝนลินได้บ่นี่
ฝนแล้วครับ เอาแล้วครับ
โอ้ ฝนตกแล้วป้าแตนหาที่หลบฝนด่วน
แล้ว
มาแล้ว
มาแล้ว
หนูพักเมษานะลูก
เอาห้องมากลาง
อ้าว
พักจานไปนู่นเอากระเป๋าเขาเอากระเป๋าเขาลงกินไป
เป็นเจ้าเตะเขาไปดวงจันทร์เมื่อกี้นี่แหละ
ลุงจิมเอากระเป๋าเขา
ฝนจะตกแล้วนะคะ
เจอฝนมาจังแรงนี้เลย
มีฝนมาแล้วนะคะ
พอแล้วนั่งรถลุงจิมมาแล้ว
เออนางเอากล้องเขาไปนะ
นั่งรถลุงจิมอ่ะ
ป้าแตนมีที่หลบแล้ว
เอากล้องเขาไป
นั่งรถ
ลุงจิมไม่เต็มมันก็นั่งคนเดียว
มืดตึ๊บมาเลย
นี่นะคะ นั่งรถลุงจิมเลยนะคะ แต่ฝนก็กำลังจะตกแล้วนะคะนี่
เอาข้าวหลามมาอีกแล้วครับข้าวหลามมาอีกแล้ว
ข้าวหลามมาอีกแล้วบอก
ข้าวหลาม
ฮะ
โอ้
ป้ามาอยู่เป็นเพื่อนเลยจ้ามาสั่นว่าเป็นเพื่อนใครนอกบริษัทลาบอยู่นี่ไม่หลายหลายหลายขนาดเลย
ฝน เอาเป็นหยังอ่ะยางกวนอยู่บ่นี่
เว้นมาได้ยังไงนะครับผม
ไปรับใจโลด
ไม่ตกไม่ตก
ลุงช่างเขาลง
ไม่ตกไม่ตกไม่ตก
รอคำสั่งป้า เอากี่กล่อง
ก็มันสามสี่ข้างในเท่าไหร่ข้างใน
ข้างในก็เหมือนเดิม
สี่
เพื่อโลด
เมื่อวานนี้
เหลือดีกว่าเบิร์ด
หก
ข้างในสี่ข้างนอกยูทูบเบอร์มีกี่คนวันเนี้ย
เออเหลือเอามัน
เหลือดีกว่าบ่พอ
เอาพีเเอา
นับเลยลูก
ก็เบิร์ด
ไม่พอ
ว่า
คือกัน
เมื่อวานเห็นหมอนเบิร์ดก่อนน่ะ
เออมันบ่พอ
เมื่อวาน
เบอร์ตอนนี้มีกี่คน
อ้าว
มานับนับนับ
เราจะไม่สั่งให้มันเหลือ
เริ่มนับหนึ่งเลยลุงจิม
ไม่รู้ไหมสาเหตุที่มันไม่พอเมื่อวานรู้ไหมเพราะว่ามันอร่อยอ่ะ
อ๋อมันอร่อย
ไอ้
วันนี้จะห้าปากวันนี้นะคะ
ช่องอะไรนะ พาไปพามาน่ะกินจนโฟมก็หมด
เอามา
ลุงเดี๋ยวดูก่อนมีกี่คนยูทูบเบอร์นะที่มีกี่คนได้สั่งข้าว
ถ้านับแค่นี้ก็ไม่ได้ เดี๋ยวก็มาอีก
โอ้ลุงจะมีสลัดนะเราเหยียบไว้เลย
16สั่งมา20
ก็20ก็เหมือนเดิม
นี่ไง
สั่งว่า20
ตูมตามกำลังจะมาถอด
เอาอยู่นี่
ไม่ค่อยไลฟ์
ก็มีกำลังมาก็มี
พี่เฟื่องรวมข้างในหรอบอก
หมวดฟื้นกำลังมา ก็เป็น22
เหลือว่า20ไปเลย
20กล่อง
เพราะว่าเหลือไปตอนเย็นกินไม่อร่อยแล้วบางคนก็ทิ้งไปเสียดาย
อยู่นี่ก็16เลยได้นี่
แต่เมื่อวานนี้นะอร่อย
มันเย็นเลยข้าวมัน
ใช่ข้างในน่ะ6
แม่น
เอาไว้สั่งหลายวัน
ข้างนอก20
ป้าก็จะสั่งข้าวนะครับ
กำลังมาอยู่พ่อพื้นกำลังมา
สำหรับคลิปนี้เนาะก็เป็นคอมเมนต์นะคะของผู้หวังดีเนาะเป็นเข้ามาคอมเมนต์
เทศบาล
ตอบกลับไปอย่างสุภาพ
ผมคิดว่าตกหรือไม่
ก็
พ่อเจ้า
กำลังใจ
ไอ้ลูกดื้อ
มันไม่เหลือหรอก ดูนี่ก็ส่องไปทางนี้นี่
ร่อนไปก่อนแล้ว
กำลังจะตกกำลังจะตก
อะไรอะป้าก็ไม่กระจาดเด้อสิให้ร่อน
ถ้าฝนตกเราก็เอาป้าแตนเข้ารถครับ แค่นั้นแหละ
ป้าแตนถ้าฝนมาก็เข้ารถ
ตัวใครตัวเรา
มาแล้วมาแล้วบอก
เก็บเสือไว้ก่อนแล้วนะพี่น้องฝนจะมา
นี่ใช่เลย
โอเคครับคลิปนี้ไว้แค่นี้
ยังไม่มาหรอกเย็นเย็น
ยังไม่มายังไม่มาต่อต่อต่อ
ต่อต่อต่อ
ป้ามีข่าวดีใช่ไหมคะอ๋อข่าวดีป้า บอกไปแล้วค่ะทุกคนนะคะ
อยากรู้ไปดูในคลิป
โอ้พ่อสัก
โอ้ไหลสุดออกสำหรับ
7 นาที
เบิ่งก่อนเบิ่งก่อนป้าจะลืมตลอดเด้อเวลามันอัพเสร็จแล้วนะอัพเสร็จหรือยัง
เอาอย่างนี้
วันนี้ลมมาแล้วค่ะทุกคน
เอาลมมาแล้ว
นะ
ลมมาแล้ว
ป้ามีสิวใช่ค่ะทุกคน
ป้าเพิ่งเป็นสาวครับ
ป้าเลยไม่ทาอะไร
ขนาดแป้งค่อยให้ทายังบอกว่าแพ้
วันนั้นไปงานนั้นทาแป้งตลับวันนั้นยังไงทาแป้งตลับสี
สาวขึ้นไม่ป้า
สีเป็นเบจอะรู้เลยไม่ทาอะไรเลย
อ๋อ
แพ้เร็วเนาะ
หน้าเป็นคนที่ผิวหน้าแพ้ง่ายๆแพ้ง่ายมากๆมากที่สุดเลย
จะขึ้น
ตอนนี้ป้าแตนแพ้นะครับ
เครื่องเดียว
ใช้แป้งอื่นไม่
จะเป็นคนที่
ใช้แป้ง
สิวเยอะเลยครับ
เยอะมากเลย
ไม่ใช่
ที่ไม่ค่อยใช้เครื่องสำอางไงเป็นไร
ป้าเป็นสิวนี่แปลว่าเพิ่งขึ้นสาวใหม่
ถ้าแต่ผ้าแพ้ก็คือแพ้เลย
นักเรียนม.ต้น
เห็นไหมเปียผมน่ะ
นักเรียนม.ต้นป้าดาเคยเป็นสาวไหมป้าดา
ฮะ
ถามไปเคยเป็นสาวไหม
ไม่เคยค่ะ
ค่อยไม่เคยเก๋เจ้าต้องตอบเองเจ้าค่อยไม่เคยเก๋
เคยแต่เป็นเด็กกับเป็นยายค่ะ
มัน
คนแรกเมื่อเช้านี่ผมเข้าไปดูในวงจรปิดนะ คนที่เป็นรองคนแรกนี่ป้าดานะ
เม็ดใหญ่เลยได้นี่
มาแล้ว
นี่เม็ดใหญ่แล้ว
โอเคครับมาแล้วครับไป
มาแล้วค่ะรีบ
พับ
เตรียมตัวเตรียมตัว
จิมมี่ขึ้นรถเร็ว
อ้าวขึ้นรถ
สรุปแล้วพี่ก้าวสั่งหรือพี่กัปตันสั่งคะ
พวกอะไรสั่ง
อ๋อแต่ว่ามารอถึง
ไม่กัปตันให้
รอรวด
เอาไว้เพราะว่า
แล้วก่อนขอไลน์มาถามเขาแล้ว
ไม่อยากเจ้าแหมยาวเลย
โอ้
ได้ไหมได้แล้วได้แล้วครับโอเคครับขอบคุณมากครับ
โอเค
พี่กัปตัน
ครับผม
น่ากินไหม
อ๋อกับข้าวน่ากินอยู่
น่ากินค่ะ น่ากินนี่ดูแล้วนะคะ สวยทั้งคนส่ง สวยทั้งกล่อง สวยทั้งกับข้าวค่ะ
สวยทะลุแมส
ค่ะ สวยทะลุแมสด้วยนะคะ โอ้โห มิน่าล่ะกัปตันถึง
มาเฝ้า
ถึงมาเฝ้าเนาะ
หักหมดเลยหักหมดเลย เดี๋ยวพี่ต้องเดินหน้าตั้งลำก่อน
หักเบิด
เดินหน้าไปอีก หักพวงมาลัยไปก่อนไปอีกครับไปอีก
ได้ยังกินละบัดนี้
นี่แหละ ของคอยลำของแม่ดาบริจาคมานะครับผมก็คือ
โอ้
ผักกันจอง
ผักกันจองผักบ้านเฮานี่ล่ะเนาะ
ผักกันกินบ่ดีนี่บ่ดี
เอากินแล้วเด้กินกับป้าแตนหั่นวางหั่นน่ะเออ
โอ้รถบาทต้นนี่ โอ้ย
ให้ดูบรรยากาศนะคะเนาะ วันเมื่อวานนี้นะคะหนาวร้อนๆนะคะ วันนี้หนาวค่ะ วันนี้ท่าทางจะไม่มีแสงแดดนะคะเนาะ โอ้
เอ้ยร้อนต้มไหม
ย มื้อนี้คือสิบ่มีแสงแดดดอกค่ะพี่น้องมื้อนี้คือสิหนาวหมดมื้อละค่ะพี่น้อง
ถอยเลยถอยเลย ถอยเลยถอยเลย ถอยเลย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 พ่อ
มื้อนี้คือสิหนาวเมิดมื้อเบิดเว้นล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้
ป้ายเขาเบิดแล้วบัง
อ้าวบัง บังข่อยเบิดแล้วว่ะแล้วว่า
ให้เอาข้าวหน่อยนะ กระเป๋าแบบเสริม
ค่ะสำหรับคลิปนี้ขอจบคลิปลงแต่เพียงเท่านี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกดติดตามให้แม่ดากกอกด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ